สาระภูมิศาสตร์
สิ่งแวดล้อมและความสำคัญของสิ่งแวดล้อม ในชีวิตประจำวันระหว่างเดินทางจากบ้านไปโรงเรียน หรือจากโรงเรียนกลับบ้าน เราจะพบสิ่งแวดล้อมต่างๆมากมาย สิ่งแวดล้อมคือสิ่งที่อยู่รอบตัวเรา แบ่งออกเป็นสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้น สิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติ คือสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ แบ่งออกเป็นสิ่งมีชีวิต และสิ่งไม่มีชีวิต เช่น ดวงอาทิตย์ แม่น้ำ อากาศ ต้นไม้ สิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้น คือสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น เพื่อใช้ประโยชน์ในการดำเนินชีวิต เช่น บ้าน รถยนต์ ถนน โทรศัพท์เคลื่อนที่ เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ การดำเนินชีวิตของมนุษย์ต้องพึ่งพาอาศัยสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติดังนี้ มนุษย์นำไม้มาสร้างที่อยู่อาศัย สร้างสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆ มนุษย์ใช้ประโยชน์จากแหล่งน้ำในการประกอบอาชีพประมง และการทำการเกษตร ใช้เป็นเส้นทางคมนาคมขนส่ง มนุษย์ใช้แสงสว่างจากดวงอาทิตย์ในการมองเห็น และใช้เป็นแหล่งพลังงานผลิตไฟฟ้า ใช้ความสวยงามจากธรรมชาติเป็นแหล่งท่องเที่ยว การดำเนินชีวิตของมนุษย์ต้องพึ่งพาอาศัยสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้น ดังนี้ สร้างรถยนต์ เครื่องบิน รถไฟ เพื่อการเดินทาง สร้างสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆ เพื่ออำนวยความสะดวกในการดำเนินชีวิต สิ่งแวดล้อมต่างๆ ทั้งสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น ล้วนมีประโยชน์ และมีความสำคัญต่อการดำเนินชีวิตของมนุษย์ เราจึงควรดูแลรักษา และใช้อย่างคุ้มค่า เพื่อให้สิ่งแวดล้อมคงอยู่อย่างยั่งยืน